สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรง รายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับบริษัท True Vision จำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีและแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเคยเรียนท่านว่าการที่จะสร้างคุณธรรมความดีให้กับสังคมนั้นเรามีแนวคิดที่เรียกว่าทฤษฎีกระจกเงานะครับจากทฤษฎีกระจกเงานั้นเนี่ยเรามีความคิดว่าเราจะต้องหาคนที่ดีเป็นแบบอย่างสังคม ด้วยเหตุนี้ศูนย์คุณธรรมก็เลยมีโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเรียกว่า รายการบุคคลคุณธรรมนะครับ ซึ่งบุคคลที่เราได้พยายามสรรหาขึ้นเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมความดีอย่างแท้จริงนะครับ ทางศูนย์คุณธรรมได้คัดเลือกบุคคลขึ้นมาเจ็ดท่าน ในเจ็ดท่านนั้นเนี่ยเรามาอยู่สู่ในโครงการหนึ่งที่เรียกว่าชีวิตงามด้วยความดีนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากหนึ่งในเจ็ดของท่านผู้ได้รับเลือกเป็นบุคคลคุณธรรม ท่านผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในชนบทนะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าท่านเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ แต่ชีวิตท่านได้ สามารถที่จะก้าวเข้ามาสู่สังคมด้วยการได้รับทุนจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไปเรียนที่อังกฤษในวิชาเศรษฐศาสตร์ หลังจากนั้นท่านก็ได้กลับเข้ามาทำงานเป็นนักวิชาการของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ระยะหนึ่ง ก็ผันเปลี่ยนชีวิตไปเป็นผู้บริหารธนาคาร หลังจากนั้นชีวิตท่านก็ พกผันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผันตัวไปเป็นผู้อำนวยการขององค์กร เอ็น จี โอ หรือองค์กรพัฒนาเอกชนอยู่สิบปี และก็มาเป็นประธานศูนย์คุณธรรมหรือศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม อยู่หนึ่ง อยู่สองปีนะครับท่านเป็นประธานท่านที่สอง ในสุดท้ายท่านได้มาเป็น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ทุกคนเรียกว่าท่านเป็น รัฐมนตรีชาวบ้านนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงนึกออกนะครับท่านเราได้รับเกียรติจากอย่างยิ่งจากท่าน ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมนะครับท่านกรุณามาให้ข้อคิดกับเราในวันนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์อย่างจริงใจนะครับที่มา ช่วยในการที่จะให้ข้อคิดกับพวกเรา การที่ท่านได้รับการยกย่องเป็น บุคคลคุณธรรมของประเทศนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับคนรุ่นหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้กราบเรียนเชิญอาจารย์มาก็เพื่อจะให้ข้อคิดกับชนรุ่นหลังนะครับในเรื่องของการสร้างคุณธรรมความดี จากประวัติของอาจารย์ที่ที่เป็นคนอยู่ในต่างจังหวัดก็แสดงว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมผัสกับสิ่งที่ ที่เราเรียกว่าสมัยใหม่นะครับ ในชีวิตตอนนั้นเนี่ยอาจารย์มองดูว่าเมื่อเข้ามาสู่สังคมการเปลี่ยนความคิดในเรื่องของ สภาพสังคมในชนบทที่มีการปลูกฝังคุณธรรมอย่างเป็นระบบ กับการที่เข้ามาสู่สังคมเมือง ที่มีสีสันหรือมีสีแสงในสิ่งที่จะยั่วยวนอาจารย์คิดว่าในช่วงแรกอาจารย์มีข้อข้อคิดอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรติผมมารายการนี้ โดยเฉพาะให้เกียรติที่ เลือกเป็นหนึ่งในเจ็ดท่านที่ อยู่ในชุด ชีวิตงามด้วยความดีนะครับ
ครับ
ผมต้องขอเรียนตามตรงว่า <laughs> รู้สึกว่าอาจจะได้รับเกียรติมากไป เพราะว่าจริงๆแล้ว คนดีในสังคมไทยมีเยอะไปหมดนะครับ
ครับ
และคนที่ทำดีมากๆทำดีอย่างเห็นชัดเนี่ยก็ ผมรู้จักเป็นส่วนตัวก็มากมายนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณที่ ยกมาเป็นถือเป็นตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับ
โดยที่ยังมีตัวอย่างดีๆอีกเยอะอีกมากทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัด ผมกลับคิดว่าเรื่องการมีชีวิตในวัยต้นในชนบทเนี่ย ถือเป็นโชคดี
ครับ
เป็นข้อได้เปรียบ เพราะว่าอยู่ในบรรยากาศของความเรียบง่าย ความกลมกลืนกับธรรมชาติ ความกลมกลืนในชุมชน
ครับ
เป็นการสร้างคุณธรรมแบบไม่ต้องรู้ตัวเลย
เป็นวิถีชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ครับ เป็นวิถีชีวิต เป็นวัฒนธรรม เข้าไปในความรู้สึกนึกคิดของเรา การที่เรา พายเรือหรือว่าเดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ ยกมือไหว้ หรือการเรียก เป็นคุณน้าคุณป้าคุณลุง หรือการเล่นกันแบบเด็กๆโดยเอาของเล่นตามธรรมชาติมาเล่น
ครับ
แทนที่จะเป็นในเครื่องยนต์กลไก <laughs> สมัยใหม่ที่ต้องใช้เงินทองซื้อมาราคาแพงๆการที่มีความสุขกับ การไป สูดอากาศบริสุทธิ์ ไปวิ่งเล่นกลางทุ่ง
ครับ
ว่ายน้ำใน ลำคลองหรือ หรือใต้ถุนบ้านเองนะเพราะว่า ผมอยู่ อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาก็เป็นจังหวัด ที่ มีระดับต่ำฉะนั้นการน้ำท่วมพื้นดินนะ
ครับ เป็นปกติเลย
ถือเป็นเรื่องปกติ